ใครที่ทำงานสาย DIY นะครับ หรือว่าชอบตกแต่งบ้านนะครับ อุปกรณ์ช่างชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ผมแนะนำเลยว่าคุณควรจะต้องมีนะครับ ก็คือเจ้าตัวเลเซอร์วัดระดับครับ คือต้องบอกว่ามันช่วยในงาน DIY ตกแต่งผนังบ้านของผมเนี่ยในหลาย ๆ คลิปเนี่ยได้มากเลยนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ใช้ระดับน้ำปกตินะครับในการวัด แต่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างลำบากนะครับ ผมก็เลยไปหาข้อมูลนะครับ แล้วก็ได้เจ้าตัวระดับน้ำของเจ้าตัวยี่ห้อนี้มานะครับ ซึ่งยี่ห้อว่า delton อ่ายี่ห้อว่า delton นะครับ นี่จะเป็นรุ่นนี้เป็นกล่องแบบนี้เลยครับ คือให้มาเนี่ยเป็นกล่องแบบนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวมาแกะกล่องกันนะครับ ว่ารุ่นที่ผมเอามารีวิวเนี่ยเป็นยังไง คือต้องบอกว่าไอ้เจ้าตัวระดับน้ำแบบนี้นะครับ มีขายมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อแล้วก็หลากหลายราคามากนะครับ ถึงแม้จะเป็นยี่ห้อของไอ้เจ้าตัว delton เองเนี่ยเขาก็มีอยู่หลากหลายรุ่นนะครับ แต่ผมก็ดูจากความเหมาะสมนะครับ แล้วก็ราคานะครับ ก็เลยได้เป็นเจ้าตัวรุ่นนี้มาครับ กับ delton เป็น ดี เอ็กซ์ อาร์ ห้า จี นะครับ ก็คือมีแกนเลเซอร์เนี่ยให้ถึง ห้า เส้นครับทำให้การใช้งานของเราเนี่ยสะดวกมากๆ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูบ้างในชุดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ในชุดเนี่ยแน่นอนนะครับ มีอุปกรณ์มาให้นะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับเขามีขาตั้งมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าราคาเนี่ยดีงามมากๆ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าของราคาอย่างนี้นะครับ จะให้อุปกรณ์เนี่ยมัน perfect อะไรอลังการขนาดนั้นมันก็ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าผมมองว่าราคาเท่านี้นะครับ สามารถที่จะใช้งาน DIY ทั่วๆไปได้นะครับอ่ะมาดูอุปกรณ์ในกล่องกันบ้างปึ๊บอ่ะในกล่องนะครับ Material เนี่ยก็เป็นเหมือนกล่องที่ขายตามพวกร้าน DIY อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งดูราคากล่องเนี่ยก็ไม่ได้แพงมากมายนะครับ แต่ว่ามันทำให้เก็บเรียบร้อยแค่นั้นเองนะครับอ่ะมาดูข้างหน้ากล่องสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าเขาโฆษณาอะไรกันมาบ้างนะครับ ก็คือเป็นรุ่น ดี เอ็กซ์ อาร์ ห้า จี นะครับ กันน้ำที่ระดับ ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับผมอ่าเป็นแบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนนะครับ เลเซอร์เนี่ยเป็นแสงสีเขียวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเมาส์กับขาตั้งกล้องหรือว่าขาอะไรก็ได้ แล้วก็อย่างที่โฆษณานะครับ ก็คือว่ามีทั้งหมดเนี่ยห้าลายนะครับ ก็คือห้าเส้นนั่นเองอ่ะมาดูข้างในกันบ้าง ข้างในนะครับผมหนึ่งเลยนะครับ ก็มีเจ้าตัวเครื่องมือเจ้าตัวเป็นเซ็นเซอร์วัดระดับตัวนี้นะครับอ่าอยู่ตรงนี้ปุ๊บหน้าตาลักษณะเนี่ยก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ เป็นคือเห็นได้ทั่วๆไปนะครับผมใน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 ยี่ห้ออื่นที่เขาขายกันนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยให้แบตเตอรี่มาทั้งหมดสองก้อนนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ก้อนละ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ แล้วก็มีตัวที่ชาร์จมาให้ครับปึ๊บเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จแบบนี้อ่ะปึ๊บทีนี้มาดูของที่อยู่ในชุดกันบ้างนะครับ ก็คือขาตั้ง ยี่ห้อเขาเน้นสีเหลืองนะครับ เพราะฉะนั้นขาตั้งก็เป็น สีเหลืองเช่นเดียวกันครับปึ๊บ อ่ะทีนี้วิธีใส่แบตกันบ้างนะครับ ก็คือเสียบแบตที่อยู่ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ อัพปึ๊บเสียบเข้าไปนะครับ ที่อยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับ แล้ววิธีเปิดนะครับ จะมีปุ่มเปิดอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ บิดเปิดครับปึ๊บ อ่ะแค่นี้เซ็นเซอร์ก็ทำงานแล้วนะครับ คือถ้าระดับมันได้นะครับผมเซ็นเซอร์เนี่ยมันก็จะไม่ร้องนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่เนี่ยเซ็นเซอร์เนี่ยไม่ได้ระดับนะครับปึ๊บ อ่ะมันก็จะร้องแบบนี้ครับ ปึ๊บแล้วเมื่อเราตั้งอยู่ในระดับเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะไม่ร้องเหมือนเดิมนะครับ ก็คือถ้าสังเกตเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะเป็นเหมือน เป็นลูกดิ่งเนี่ยแล้วก็มีเลเซอร์เนี่ยอยู่ล้อมรอบนะครับ ก็เลยทำให้เจ้าตัวเนี้ยเป็นตัววัดระดับ แต่ถ้าสังเกตเนี่ยด้านใต้เนี่ยเขาจะมีจุดแดงๆอยู่ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เอาไว้วัดระดับนะครับ ว่ามันตรงหรือเปล่านะครับนั่นเอง มาดูที่ด้านบนกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็หนึ่งก็คือมีตุ่มระดับน้ำนะครับ อยู่ด้านบนหนึ่งอันนะครับ คือคุณสามารถที่จะส่องได้นะครับ ว่าตอนนี้มันตรงหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันจะมีเจ้าตัวเสียงเซ็นเซอร์เนี่ยช่วยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนที่ไม่ตรง บางทีมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนนะครับ ว่าอาจจะไม่ได้ตรงนิดนึงนะครับ ผมเราสามารถที่จะมาจูนปรับนะครับ ผมว่าให้ระดับน้ำตรงนี้มันอยู่ตรงกลางได้ด้วยการปรับที่ตัวฐานด้านล่างตรงนี้นะครับปุ๊บมันก็จะมีตัวปรับอยู่นะครับ ทีนี้เมื่อปรับทุกอย่างตรงแล้วนะครับ เราก็มาดูว่าเราจะใช้งานเขาเนี่ยลักษณะแบบไหนนะครับหนึ่งก็คือ ถ้าเรากดตัว V นะครับ ผมมันจะเป็นแนว vertical ครับ ก็คือกดครั้งแรกครับ ก็จะมีเส้นเนี่ยออกมาจากทางนี้คือไม่ไม่น่าจะเห็นนะครับ มันจะมีเส้นซ้ายขวานะครับ ผมที่อยู่ทางด้านผมตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดกดอีกเส้นหนึ่งปุ๊บมันก็จะเป็นสี่เส้นแบบนี้นะครับ ตีเป็นตารางสี่เส้น แนวทะแยงแบบนี้นะครับ ก็คือตัว V เนี่ยย่อมาจาก vertical นะครับ ก็คือแนวดิ่งอ่าส่วนตัว H ครับ H ก็จะเป็นแนวนอนนะครับ ก็คือ horizontal นะครับ แล้วพอกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ากดตัว V ครั้งที่หนึ่งก็คือจะเป็นหนึ่งเส้นนะครับ ครั้งที่สองก็จะเป็นตีกรอบสี่เส้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการปิดครับ ก็สำหรับตัว H นะครับ ก็จะเป็นแนวนอนครับ ก็คือกดหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะเป็นการเปิดนะครับ ผมกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการปิดนะครับ ส่วนเจ้าตัวอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นปุ่มปรับความเข้มของแสงครับ ซึ่งจะมีอยู่สองระดับนะครับ ผมก็คือเป็น ระดับแรกนะครับ ผมแล้วก็ระดับที่สองนะครับ แล้วก็กระพริบครับ อ่ะก็จะมีฟังก์ชันการทำงานอยู่สามแบบนะครับปึ๊บตรงนี้ถ้าเกิดต้องการที่จะปิด horizontal นะครับ หรือว่าปิด vertical ก็คือแค่ปลดจนกว่าเลเซอร์จะปิดนั่นเองครับ ทีนี้ที่เหลือเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการที่เราเอาไปใช้งานนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการใช้งานหรือว่าการปรับ tuning ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแค่นี้ครับเราก็สามารถที่จะเอาไปใช้เนี่ยทำงาน DIY ได้แล้วนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมใช้นะครับผมก็คือแนวตัว vertical ครับก็คือแนวดิ่งนั่นเอง โอเค ทีนี้มาดูกันบ้างว่าขาตั้งที่เขาให้แถมให้มาเนี่ยมันทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขอปิดนี้ก่อน ขาตั้งนะครับก็คือสามารถที่จะปรับระดับได้นะครับปึ๊บแบบนี้ อ่าได้สาม step นะครับเราสามารถที่จะล็อกเนี่ยช่วงไหนก็ได้นะครับเผื่อบางทีเนี่ยแนวนอนที่เราจะใช้เนี่ยมันอยู่ในระดับที่สูงนะครับเราก็สามารถที่จะใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยช่วยได้นะครับทีนี้เจ้าตัวขาตั้งตัวนี้นะครับต่างจากขาตั้งปกติอื่นๆยังไงนะครับอ่าถ้าสังเกตเนี่ยเขาจะมีไอ้ตัวนี้ตัวหมุนตัวนี้อยู่นะครับนี่เราสามารถที่จะยืดไอ้เจ้าตัวตรงนี้เนี่ยขึ้นไปได้อีกนะครับทีนี้เนี่ยไอ้การหมุนแบบนี้เนี่ยมันเป็นการเหมือนจูนแบบละเอียดนะครับก็คือว่าเราสามารถที่จะปรับระยะเนี่ยได้ค่อนข้างละเอียดนะครับแล้วก็ ทีนี้เนี่ยแต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยการที่จูนแบบนี้เนี่ยมันมีน้ำหนักอยู่มันมีน้ำหนักเกิดขึ้นนะครับปึ๊บมันจะสามารถที่จะลงได้เขาก็เลยมีตัวล็อกตรงนี้มาให้นะครับนี่ก็จะล็อกแบบนี้นะครับนี่มันก็กดไม่ลงก็คืออันนี้เนี่ยหลักๆเลยก็คือเอาไว้ปรับความสูงนะครับไปต่อความสูงขึ้นไปนี่เมื่อประกอบเนี่ยตรงข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีรูอยู่นะครับมีตัวสำหรับขันอยู่ประกอบเสร็จก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับเราก็สามารถที่จะไปใช้งานได้แล้วนะครับทีนี้มาดูวิธีการปรับละเอียดละเอียดนะครับของเจ้าตัวนี้กันบ้างนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยงานที่เราใช้เนี่ยเพราะบางทีเนี่ยงานที่เราใช้บางทีอาจจะต้องปรับซ้ายขวาบ้างนิดหน่อยนะครับเพื่อหาตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราเนี่ยหมุนซ้ายหมุนขวาด้วยมือเนี่ยมันอาจจะคลาดเคลื่อนไปค่อนข้างเยอะนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยมันขยับไปเยอะพูดง่ายๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการจูนละเอียดมาให้นะครับสามารถที่จะใช้ตัวจูนนะครับนี่คือถ้าสังเกตเนี่ย อ่ะตรงนี้เนี่ยมันจะมีตุ่มอยู่สองตุ่มนะครับก็คือเราสามารถที่จะปรับตรงนี้นะครับให้ให้มันหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยโดยใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยจูนละเอียดได้นะครับอ่ามันก็จะ เส้นเลเวลของเรานะครับมันจะค่อยๆขยับนะครับถ้าเราใช้ถ้าเราใช้การจูนแบบนี้นะครับอ่าต่างจากที่ถ้าเกิดว่าเราใช้หมุนไปเลยอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยมันอาจจะเคลื่อนไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้การจูนแบบนี้เนี่ยมันก็จะละเอียดกว่านะครับปุ๊บอ่ะตรงนี้แบบนี้นะครับก็จะเห็นว่าไม่ยากใช่ไหมครับผมในการใช้งานเจ้าตัวนี้นะครับผมแล้วต้องบอกว่างานตกแต่งหรือว่างาน DIY อะไรต่างๆเนี่ยมันจะง่ายขึ้นเยอะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเราไปตั้งปุ๊บเปิดเจ้าตัวเซ็นเซอร์นะครับมันก็จะฉายไปที่จุดที่เราต้องการและเราก็สามารถที่จะทำงาน DIY เนี่ยอะไรได้เลยนะครับคือการที่เราเนี่ยติดไปใช้ระดับน้ำไปเนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะลำบากสักนิดนึงนะครับอันนี้เนี่ยก็คือเป็น guideline ให้เราเลยว่าเนี่ยเราต้องทำจังเริ่มต้องเริ่มต้นจากเส้นตรงนี้นะเอาเส้นตรงนี้เป็น reference นะครับ คือต้องบอกว่ามีไว้ไม่เสียหายนะครับผมตัวนี้ส่วนการใช้งานนะครับคือต้องบอกว่าถ้าคุณใช้งานยาวๆจริงๆนะครับแบตเตอรี่สองก้อนตรงนี้เนี่ยที่เขาแถมมาให้นะครับผมถ้าคุณใช้ทั้งวันเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับผมถ้าคุณเปิดไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดนะครับผมถ้าเกิดคุณเปิดใช้งานนะครับคุณก็ควรปิดเป็นช่วงๆนะครับหรือว่าเปิดไปใช้ตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งไปชาร์จแบตแล้วก็ค่อยเอามาใช้สลับกันก็ได้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ